คราวนี้ก็มาถึงคู่นำรายการแล้วนะครับ ฝ่ายแดงไหว้ครูอยู่ทางด้านซ้ายมือท่านผู้ชมครับ เดชพนมลูกพระบาท121 ปอนด์ น้ำเงินพันพยัคฆ์ธรรมเกษม122คู่นี้พบกันมาแล้วครั้งหนึ่งครับปรากฏว่าเดชพนมเป็นฝ่ายชนะคะแนนวันนี้ก็เปิดโอกาสให้พันพยัคฆ์ได้มีโอกาสแก้ตัวครับก่อนจะไปชมนะครับเราก็เรียนนิดหนึ่งว่าคู่เอกนั้นเบนด้า500ยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสดให้ 2,000 นักมวยชกและเกิดบาดแผลแตกก็มีค่ารักษาพยาบาลเข็มละ500จากแอนตาซินครับยารักษาโรคกระเพาะเตะก้านคอศอกกลับคอรอยนอกได้แอนตาซินมอบ10,000จระเข้ฟาดหางนอกได้แอนตาซินให้ไป 30,000 เลยนะครับ วิลล่าคาเฟ่ปากซอยสุขใจคืนนี้พบกับคุณสุรินทานิยากรซึ่งตอนนี้นั่งอยู่ข้างๆผมนี่นะครับ พรุ่งนี้ครับอาภาพรนครสวรรค์15เดียรัสสุธาพรหมและ16เอกชัยศรีวิชัยครับนภาลัยซีฟู้ดเพชรเกษม63เปิดบริการตั้งแต่ 11 นาฬิกาเป็นต้นไปบริการอาหารทะเลสดๆบรรยากาศร่มรื่นเนื้อที่6ไร่จอดรถกว่า200คันครับรับจัดงานมงคลสมรสวันเกิดเลี้ยงสังสรรค์ทุกคืนมีตลกคืนละ2คณะ นักร้องรับเชิญเกือบ100ชีวิตครับ16 ธันวาพบแหม่มวิชุดาพิมพ์ดำเจ้าของเพลงสะโพกสลาตันจากละครสาวน้อยคาเฟ่มีโชว์ไม่มีชาร์จครับเฮเบิ่มดูแล กรุงธนคอมเพล็กซ์ชั้น 5 พบกับนักร้องวัยรุ่นหุ่นเซ็กซี่มากมายครับห้องคาราโอเกะสวยหรูเครื่องเสียงชั้นยอดจากต่างประเทศ นักมวยคนใดขึ้นชกหลังชกชกได้อึดครับ อึดที่สุดประจำสัปดาห์น้ำมันเครื่องคลาสซอนเทอร์โบพลัสพันอึดเพื่อรถกระบะมอบรางวัลทันที 5,000 และ พลาสติกอัดลมรูปกระสอบทราย1ใบ วีว่าเอนเตอร์เทนเมนต์ครับสุขาภิบาล3ครบสูตรที่สุดท่านต้องการอะไรยังไงแบบไหนเรามีให้ท่านพร้อมสรรพสำหรับท่านชายคืนนี้พบกันที่วีว่าเอนเตอร์เทนเมนต์บริงานโดยคุณทศพลราชมังสาพืชเมรีขอเชิญนักกอล์ฟร่วมการแข่งขันกอล์ฟสมัครเล่นที่ใหญ่สุดในประเทศไทยครับบิ๊กแมตช์บิ๊กแชมป์ TTC 2000 เพื่อมีสิทธิ์ไปชิงชนะเลิศบิ๊กแชมป์ที่สนามสปริงซิตี้คุนหมิงประเทศจีนครับโชคดีอาจมีสิทธิ์เป็นเจ้าของเบนซ์ E 240 สมัครแข่งขันวันนี้ครับที่สนามกอล์ฟเนชั่นแนลพาร์ครามอินทราโทรศัพท์ 9141930 ครับสามารถเข้าแข่งขันตั้งแต่วันนี้ถึง31 มกราคมปีหน้าประวัติทั้งคู่ครับเดชพนมและพันพยัคฆ์นักร้องนักมวยครับคุณสิรินทาซึ่งคืนนี้พบกันที่วิลล่า
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้อยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่ก่อนค่ะ
เล่าให้ฟังประวัติครับ
ละค่ะฝ่ายแดงนั่นคือเดชพนมลูกพระบาทนะคะวันนี้ก็บอกเดชพนมนั้นต่อน้ำหนักให้กับพันพยัคฆ์1ปอนด์นะคะเดชพนมนั้นชั่งน้ำหนักชั่งเมื่อเช้า122ปอนด์ลดไป1ปอนด์ค่ะชื่อจริงของเขาคือต้อมคงเดชนะคะอายุตอนนี้20ปีเป็นชาวอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะชกมวยมา87ครั้งชนะ64ครั้งแพ้22ครั้งและเสมอ1ครั้งครั้งล่าสุดนั้นชนะคะแนนพันพยัคฆ์ธรรมเกษมที่เวทีมวยราชดำเนินค่ะ ฝ่ายน้ำเงินนั่นคือพันพยัคฆ์ธรรมเกษมนะคะที่เห็นอยู่หน้าจอทีวีขณะนี้นะคะน้ำหนักชั่งเมื่อเช้า122ปอนด์ค่ะชื่อจริงคืออนุพงษ์อินนามเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นนะคะอายุตอนนี้25ปีค่ะชกมวยมา88ครั้งชนะ64ครั้งและแพ้24ครั้งครั้งล่าสุดนั้นแพ้คะแนนเดชพนมลูกพระบาทที่เวทีมวยราชดำเนินค่ะ
ครับก็เป็นการล้างตากันอีกครั้งหนึ่งของมวยคู่นี้ครับโดยเฉพาะทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับพันพยัคฆ์ธรรมเกษม สองครั้งที่ผ่านมานั้นตาซ้ายตาขวานี่ปิดไปแล้วครับเที่ยวนี้จะ ปิดตรงไหนก็ไม่รู้ครับเพราะว่าแพ้สองครั้ง ครั้งสุดท้ายนี่แพ้กันไป25วันที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าวันนี้เดชพนมได้ ต่อน้ำหนักให้กับพันพยัคฆ์1ปอนด์ครับก็คือ121กับ122คำว่าต่อน้ำหนักนี่คนที่มีน้ำหนักน้อยนะครับ ต่อให้คนน้ำหนักมากโดยคนน้ำหนักน้อยนั้นจะต้องลดลงไปนั่นเองครับหรือว่าบีบน้ำหนักตัวลงไปฝีมือเก่งกว่าแต่ว่าต้องทำน้ำหนัก ต้องรีดน้ำหนักลงไปความแข็งแกร่งก็อาจจะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมาเกิดความสมดุลกันครับ ก็ต้องดูกรรมการปิยะเหลงสุดใจบนเวทีครับคืนนี้สลินทรานิยากรตอนนี้ขอลาไปนอนหลับพักผ่อนครับที่จะร้องเพลงคืนนี้เพราะๆให้แฟนๆได้ฟังได้ชมกันนะครับไปพบกันที่วิลล่าคาเฟ่ แล้วก็ทุกเช้าครับอ่านหนังสือพิมพ์บ้านเมืองครับมีทั้งส่วนการเมืองการเศรษฐกิจการกีฬาแล้วก็บันเทิงครับทุกเช้าวางแผงครับบ้านเมืองมาแรงครับในยุคนี้ คุณนกแลประยุทธ์สายคำครับ จัดข้อมูลต่างๆให้อย่างมาทุกเสาร์ทีเดียวแล้วก็อ่านวิจารณ์มวยเด็ดครับทางด้าน คอลัมน์วิจารณ์มวยนกแลนะหนังสือพิมพ์บ้านเมืองอ้าวแล้วครับมาโอ้โห แต่ถ้าจะ ดูหนัง เสร็จแล้วจะไปฟังเพลงไปสนุกสนานก็ไปโน่นแหละครับบางกอกรูมครับปากซอยวัชรพลเป๋โปสเตอร์รอต้อนรับแฟนๆอยู่ครับ ครั้งสุดท้ายที่เดชพนมชนะพันพยัคฆ์ก็คือ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ซ้อมอยู่โน่นพระพุทธบาทครับอำเภอพระพุทธบาทสระบุรีเลี้ยวขวานิดๆครับ พันพยัคฆ์นั้นก็อยู่ค่ายธรรมเกษม ของคุณคำนึงธรรมเกษมครับ นี่เป็นการชกในยกแรก ครับยกแรกก็ยังไม่มีอะไรครับคุณอดุลเดชพันพยัคฆ์มาเตรียมมาแบบวันนี้ขอล้างตาหน่อยครับ
ก็อย่างที่ว่าแล้วครับหลังจากที่แพ้กันมาเมื่อวันที่ 16 เดือนที่แล้วเนี่ยนะครับ วันนี้พันพยัคฆ์ไปซุ่ม ไม่ถึงกับซุ่มโป่งนะครับไปซุ่มซ้อมมาเลย และวันนี้ได้เปรียบน้ำหนักปอนด์นะครับหมดยกที่1ชมยก2ต่อคณะกรรมการนักเรียนใน10เหล่าฐานสื่อสารรุ่น 22/2507 ครับขอเชิญร่วมชมมวยการกุศลสมทบทุนสวัสดิการนักเรียนใน10เหล่าสื่อสารนะครับที่ทุพพลภาพจากการสู้รบและครอบครัววันเสาร์หน้าครับที่เวทีมวยสามแห่งนี้ครับเริ่ม 11:30 น.ก็เชิญชมโดยพร้อมกันครับ ติดตามชมยก2ต่อของมวยคู่เอกรายการเป็นการแก้มือครับ ขวามือคือพันพยัคฆ์แพ้มาแล้วครั้งหนึ่งที่ราชดำเนินเมื่อวันที่16ที่ผ่านมานี้เอง แต่ว่าแพ้แล้วไม่ใช่ว่าต้องแพ้ตลอดไปนะครับ ไปฟิตไปซ้อมไปบำรุงร่างกายมาแข็งแกร่งวันนี้ก็มาขอแก้มือ ให้หายสงสัยครับ กรรมการบนเวทีครับ กรรมการปิยะเหลียงสุขใจมีจิรศักดิ์แสงจำรัดนิคมวงทาสาและประภัยประเทศให้คะแนนข้างเวที เดี๋ยวนี้เป็นยกที่2เดชพนมก็วางแข้งไป ศึกเจ้ามวยไทยวันนี้ผ่านมาแล้ว3คู่คู่แรกแมนชั่นสิทธิ์ปาฟาชนะคะแนนก้านเพชรสิงห์กิรี คู่2กำมนาถศักดิ์หอมสินชนะ TKO มัชฌานุ VPP ยิมยกที่4คู่ที่3มังกรเพชรเกียรติ PNC ชนะคะแนนเขตสยามศักดิ์สมชายครับ และคู่นี้คู่4ครับคู่เอกของรายการ พันพยัคฆ์วางแข้งขวาก็ไประมัดระวังครับทั้งคู่นี้เป็นมวยขวากาดเอาซ้ายออก แต่ขวาสูงไม่ มาขวาไม่รุนแรงครับ เข้าไปก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน ขยับตามกันไปเบียดไปช้าๆครับ ตามประวัติมวยนั้นทั้งคู่เนี่ยเป็นมวยฝีมือ ก็คงต้องหาจังหวะครับ รูปร่างก็ลำสันใกล้เคียงกันต่างกันแต่ผิวครับ เดชพนมผิวคล้ำชัดหมดยกที่สอง ครับ มัคคุเทศก์ญี่ปุ่นนะครับชมรมมัคคุเทศก์ญี่ปุ่นขอเชิญสมาชิกชมรมร่วมพบปะสังสรรค์ประจำปีในวันที่ 11 ธันวาคมที่โรงแรมโซนทวินทาวเวอร์ 18 นาฬิกาคุณยุทธนาอังสุวรรณฝากข่าวที่มา แล้วก็กลับมาอีกครั้งครับตามคำเรียกร้อง เบียร์ช้างเชิญชมมหกรรมคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ครับคอนเสิร์ตเบียร์ช้างเหรียญทองกับวงคาราบาววันนี้พบกันที่สนามกีฬาจังหวัดกาฬสินธุ์พรุ่งนี้สนามทุ่งศรีเมือง 11 ครับศาลากลางจังหวัดขอนแก่น 12 อำนาจเจริญนะครับแล้วก็ 13 วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีครับ
ก็มาดูกันนะครับ ยกนี้เป็นยกที่3แล้วศึกจารุเมืองของคุณโอตือครับจัดเอาไว้ที่ประที่14ที่ราชดำเนินกลางสวนสติประภายิมกับออมสินสิทธิ์กวนอิมครับแมงป่องเกียรติ ธนาอุบลกับสำราญเดชสอด่านชัยนะครับก็พร้อมด้วยมวยดีๆอีกเยอะแยะทีเดียว ชมงานชาวอีสานครับจังหวัดเชียงรายขอเชิญร่วมราตรีศรีอีสานครับหาเงินช่วยเหลือการกุศลที่วันศุกร์ที่22ธันวาคมนี้ที่สนาม รอดอเชียงรายอ้าวมามวยบนเวทีก็สนุกครับ พบกับบานเย็นรากแก่นได้นะครับที่นั่นคุณอำนวยสิริมณีครับเป็นผู้ประสานงาน เดชพนมครับมาแรงๆออกแข้งซ้ายขวาแต่ว่าพันพยัคฆ์แข้งขวาโอ้โห ดังสนั่นทีเดียวครับ วันนี้ แม่สองครั้งแพ้ไปแต่ว่าวันนี้ขอนะ ขอบ้างโอ้โหจังหวะ เดชพนมนี่เล่นแรงๆตั้งแต่ยกที่2แล้ว ทั้งศอกทั้งหมัดทั้งเข่า แต่ว่า พันพยัคฆ์ ไม่กลัวแล้วครับมา สองครั้งแรกน่าจะรู้ทางน่าจะหาจุดแก้ไขได้เรียกว่าน่าจะอุดรูรั่วได้แล้วครับ แต่ว่าไปโผล่ที่อื่นหรือเปล่าไม่รู้ต้องดูกันแฟนๆเฮครับอ้าว แรง เดชพนมลดน้ำหนักเมื่อเช้านิดหน่อยจะฟื้นขึ้นมาได้ไหมตี ข่าวอาชีพอยู่แล้วล่ะครับ เรื่องปูมหลังเรื่องประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึง พันพยัคฆ์ครับ คู่พี่น้องมีพงพยัคฆ์พันพยัคฆ์มีหักศอกเข้าไปอีก แหมแอนเดอร์ซินอยากจะจ่ายครับไม่ยอมแตกกันทักทีหนึ่ง เดชพนมตียังคงตีอยู่ น่ะ พันพยัคฆ์ดูตัดก็เอาละครับคนละทีสองที เลาะเล็มไป เดชพนมตี ขยมขยมเล่นอ้าวขยมไปขยมมาเสียจังหวะครับโดนหิ้วลอยทั้งตัวเลยทีเดียว ไม่เจ็บหรอกครับแต่ว่าแหมมันเสียฟอร์ม แล้วก็แหมเสียอาการในสายตากรรมการด้วยพันพยัคฆ์ตัด1-2ฮุกซ้าย แล้วก็เติมเขาซ้ำอีกทีหนึ่งเอาทำท่าไม่ดีเหมือนกันครับทางด้านเดชพนม ยกนี้ หยุดไปดื้อๆครับ เจอหมัดเจอแข้งเข้าไป การปิยะก็ต้องดึงออกมา ผีผลามไม่ได้เหมือนกันครับ เพราะว่ามวยอย่างพันพยัคฆ์ไม่ธรรมดา เอาละครับตอนนี้แฟนๆเจียวจ้าวอ้าวเดชพนมแข้งขาอ่อนไปหมดครับยกนี้โดนเข่าไปแล้ว หมดยกที่3ครับก็มาในยกที่3นั้นครับพันพยัคฆ์จังหวะกระตุกตรงนี้ไม่เสียไม่เจ็บตัวแล้วครับแต่ว่า มันเสียเหลี่ยมครับทางด้านเดชพนมดูแข้งขาอ่อนพลิก เช่นเดียวกันตรงมุมแดงครับตัวเองนี่มีขยับขยับขยับ เท้าลอยไปนิดหนึ่งถูก กระตุกตีลังกาเลยครับ ความได้เปรียบเสียเปรียบนี่ตอนนี้ก็โอ้โหนี่แหละครับทางด้านพันพยัคฆ์เตรียมตัวมาเรียกว่าไฟนี้ ถ้าไม่ชนะนี่ก็ต้องขอทำหนังสือสงบศึกแล้วครับทำสัญญากันเลย สองครั้งนั่นก็น่าจะหาจุดอ่อนมาแก้ไขตัวเองได้ในขณะที่เดชพนมครับก็ต้องพยายามเต็มที่มาสถานการณ์ในยกนี้นี่โอ้โห ก็ยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ว่างๆแวะไปหาความสำราญกันที่ห้องอาหารบางกอกรูมซอยวัชรพลของคุณเป๋โปสเตอร์ครับคนในวงการมวยก็ไปช่วยกันอุดหนุนนะครับมีเพลงเพราะๆฟังกันยกที่4เดชพนมลูกพระบาทครับฝ่ายแดงเมื่อเช้า121ปอนด์ พันพยัคฆ์ธรรมเกษมน้ำเงินครับ122ปอนด์กรรมการปิยะเหลงสุดใจ เดชพนมต้องเร่งเครื่องแล้วครับตี ตี พันพยัคฆ์เล่นหนักๆอ้าวจังหวะมายังมีโอกาสนะครับ สองยกที่เหลือนี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าจังหวะใครจะดีกว่ากัน พันพยัคฆ์ออกแข้งเดชพนมจิ้มหมัด ปล้ำตีแล้วใครจะยุบ พันพยัคฆ์นี่ต้องโหนนิดหนึ่งครับเพราะว่ารูปร่างเตี้ยกว่า ในยกที่3นั้นพันพยัคฆ์สถานการณ์ดีกว่าเล็กน้อยครับยกที่4เป็นยังไงโดนกระตุกโอ้โหออกมาตี สงสัยเหมือนกันครับเดชพนมวันนี้ แหม เอาละครับเจอรัดใต้ปีกเข้าไปลูกนี้ดิ้นไม่หลุด วอนครับมองหากรรมการเลยทีเดียวช่วยแยกหน่อยเถอะ วอนด้วยสายตา พยักตีอีกแล้ว แม่วงในก็ดูจะเสียเปรียบทางด้านพันพยัคฆ์แหละครับตอนนี้ ไม่เปรี้ยเหมือนอย่างที่เคยครับทางด้านเดชพนม อ้าวกระตุกมา ก็อยู่ที่จังหวะครับ บางครั้งบางทีก็ยังได้อยู่ พันพยัคฆ์ดูจะคุมสถานการณ์เอาไว้ครับช่วงนี้ ตีอีกแล้ว เดชพนมดูเหมือนจะหยุดไปนิดนึง เดชพนมฝ่ายแดงครับพันพยัคฆ์น้ำเงิน ออกข้างมา เดชพยัคฆ์เองก็ดูเปรี้ยไปเหมือนกันแล้วครับโอ้โหแลกกัน ได้แล้วครับตรงหน้าแฟนๆ เห็นกันชัดๆจัดๆครับ แต่ พันพยัคฆ์นี่แกผิวขาวพอโดนแข้งโดนหมัดเข้าไปนี่แดงเป็นปื้นขึ้นมาเห็นชัดเจนแล้วครับ เดชพนมต้องเดินเดินเข้าไปก็โดนครับเจอเข่าอีกทีหนึ่ง ปกติแล้วนี่เป็นมวยที่แข้งซ้ายขวารุนแรงนะครับเดชพนม แต่ว่าอยู่วงนอกจะทันไหม ต้องฉาบฉวยครับ พันพยัคฆ์คุมสถานการณ์นานๆโต้ ทีปูพรมไปก่อนแย่ๆไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเข้ารัดในแล้วแหมดูเหมือนว่าพันพยัคฆ์จะตีได้ชัดเจนนะครับ กระตุกไม่ลง หมดยกที่4ครับออกไปนี่เดชพนมทำท่าขึงขังดีเหมือนกันครับแต่ว่าพอเข้าปล้ำรัดในกันแล้วความแข็งแกร่งไปอยู่ที่ทางด้านพันพยัคฆ์ครับเห็นชัดเจนจังหวะปล้ำตีแล้วก็มาโดนศอกเข้าไปเต็มๆทีหนึ่งเจอแข้งเข้าไปอีกพันพยัคฆ์ก็เตรียมมาดีครับน่าจะ 100% กว่าเพราะฉะนั้นอีก3นาทีนี้เดชพนมต้องเร่งเครื่องหน่อย วันที่ 15-16 ธันวาคมนี้เชิญชมศึกมวยไทยต้านยาบ้านะครับที่เวทีมวยวัดศรีอ้วนอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางพร้อมด้วยคอนเสิร์ตวิทูลใจพรหมครับจัดโดยสจ.วิทยาฤทัยสว่างกุลงานนี้ดูฟรีครับใครอยู่ใกล้ๆก็ไปดูกันศึกจารุเมืองวันพฤหัสที่14โอเตอร์ครับคุณประวิทย์ก้องท้องสมุทรนี่จัดเอาไว้กลางสวนเจอกับออมสินแมงป่องกับสำราญเดช เป็นเพชรกับเสือเหลืองครับ ก็มวยดีๆอีกหลายคู่ครับที่ราชดำเนินเพราะฉะนั้นก็ติดตามชมกันได้วิลล่าคาเฟ่คืนนี้พบกับสิรินทรานิยากรนะครับ เพลงเพราะๆแล้วก็ทุกเช้าอย่าลืม ตามแผงครับทดสอบทดลองดูครับว่าบ้านเมืองยุคใหม่เป็นอย่างไรแล้วก็ช่วยเปิดหาซื้ออ่านกันครับ ยกสุดท้าย เดชพนมลูกพระบาทฝ่ายแดงครับ พันพยัคฆ์ธรรมเกษมฝ่ายน้ำเงิน เดชพนมเคยชนะมาแล้ว2 ครั้งครับ แต่ว่าไฟนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีครับ4 ยกที่ผ่านไปนั้นโดนทางด้าน พันพยัคฆ์นี่ ปล้ำตีปล้ำตีปล้ำตีออกแข้ง เรียกได้ว่าน่วมไปทีเดียว มีโอกาสครับที่จะพลิกผันได้ก็แค่2 นาทีกว่าๆนี่แหละ ต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหาแล้วครับ นักมวยก็จะอย่างนี้ครับเจอกันก็ต้องหาทางแก้ไขต้องเรียกว่า อุดรูรั่วแล้วก็พยายามทำจุดบกพร่องของฝ่ายตรงข้ามให้ได้ครับ หันมาเล่นหมัดช่วยครับไพ่ใบสุดท้ายของนักมวยที่สถานการณ์เป็นรอง เอา ก็ยังพอมีหวังครับระฆังไม่สิ้นเสียงนี่ยังมีโอกาส แต่ว่าพันพยัคฆ์อาศัยความฉลาดไม่อยู่ห่างครับกอดรัดไปเรื่อยๆ สวมวิญญาณเสอู้แล้วครับ ก็อู้ไว้ให้เวลาเดินไปเรื่อยๆครับ เพราะว่ารู้ตัวเองว่าสถานการณ์นี้ไปไกลแล้วได้เปรียบเยอะครับ นั่นครับเป็นเรื่องของ วิธีการชกครับก็คงต้องว่ากันไป ตามเหตุการณ์เฉพาะหน้าครับ ใครที่รู้ตัวเองว่าเสียเปรียบก็ต้องเดินเข้าหาใครที่ได้เปรียบอยู่ก็ต้องพยายามป้องกันตัวก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วล่ะครับ การสูงติดเพดานเลยทีเดียวทางด้านพันพยัคฆ์ แฟนๆก็ยืนสงบนิ่งครับ ยืนกันตรงแนวทีเดียวเรียบร้อยมอบตัวกันไปเรียบร้อยแล้วครับ อีกลองเชิดมาสู่ช่วงปลายของยกสุดท้าย แหมนี่เป็นภาค3สงสัยครับอีกไม่นานคงมีภาค4มาสร้างตากันอีกทีหนึ่ง เที่ยวนี้ทางด้านเดชพนมต่อน้ำหนักต้องลดลงมาเยอะครับแต่ว่าเที่ยวหน้าอาจจะชกกันในพิกัดที่เท่ากันก็ได้ แต่ว่าคงต้องไปทำฟอร์มใหม่ครับทางด้านเดชพนม ถ้าฟอร์มไม่ดีก็ยังโอกาสขอล้างตาคืนไม่ได้แล้วครับ ดูเหมือนว่าจะ ยอมรับสภาพไปในทีครับทางด้านเดชพนมเอาละครับวันนี้ไม่ใช่ทีของเรา เป็นทีของพันพยัคฆ์ก็ยอมไปก่อนครับ ในที่สุดก็หมดยกสุดท้าย รอการชี้ขาดอย่างเป็นทางการครับ สำหรับเสาร์หน้านี้ก็ยังมีมวยรอบอีซูซุชกกันครับ กรรมการชูมือให้พันพยัคฆ์ธรรมเกษมครับล้างตาได้สำเร็จชนะคะแนนไปแบบขาดลอยครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG